เจริญธรรม ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้มีธรรมะ ของพระพุทธเจ้านั่นแหละมาฝาก นะเมื่อวานนี้ก็ได้นำ อานิสงส์9ข้อนะที่ท่านคัดมา จากพระไตรปิฎกกิมมัตถิยสูตรนี่เนาะ แต่ข้อแรกเอาข้อแรกวันนี้ ข้อแรกคือ ผู้มีศีลเนี่ยอานิสงส์ที่จะได้คือ ไม่เดือดเนื้อร้อนใจหรือภาษาบาลีว่าอวิปปิสาร คือไม่เดือดเนื้อร้อนใจ ส่วนผู้ไม่มีศีลเนี่ย โยมดูเลยนะเดี๋ยวนี้ คนเดือดเนื้อร้อนใจ แต่ รู้หรือเปล่าเท่านั้นแหละคนเราว่าที่เราเดือดเนื้อร้อนใจอยู่เดี๋ยวนี้เนี่ยเพราะ เราขาดศีล ไม่ได้ขาดอย่างอื่นนะ แล้ว ในวันนี้มีโอกาสคุยกับ หลานสาวนะ หลานสาวนั่นแหละ นะ คุยธรรมะให้เขาฟัง พอดีแม่ใหญ่เขาก็มาด้วย คือน้องสะใภ้อะนะ มาเขาแม่ใหญ่เขาก็เลยพูดขึ้นว่า ลุงรู้บ่ เดี๋ยวนี้ คนบ่ได้ย่านบุญย่านบาปเด้ ย่านแต่บ่มีเงินย่านแต่บ่ได้เงิน อาตมาก็เลยว่าเป็นอย่างสั้นติแม่นเป็นอย่างสั้นเลย เขาเฮ็ดได้ทุกอย่างทุกแนวเขาทำได้ทุกอย่าง ให้ได้เงินมา โดยบ่ต้องไปสนใจหรอก ลุงเว้านะมันบ่ทันสมัยเลยได้นะคำครึมาก ไปสอนให้คน บ่มีจิกมีสู้ <laughs> เนาะบอกเขาบอกปานนั้นเลยนะรัด น้องสะใภ้นะ แต่เขาก็คนรุ่น60แล้วนะ รุ่นเฮานะแม่นแล้ว รุ่นซุมื้อเนี่ย เขาสิไปสนใจหยังกับศีลกับธรรม อาตมาก็เลยไม่ได้สวนหรอก อาตมาก็เลยถามไปว่าแล้วมันมีความสุขไหมชีวิต ที่ไม่เอาศีลเอาธรรมเนี่ย เอาจริงๆแล้วเนี่ย ชีวิตประสบความสำเร็จไหมเราอยู่เย็นเป็นสุขไหม พอดีหลานสาวก็มาด้วยกับหลานเขย แล้วก็เหลน น้องสะใภ้ก็เลยบอกว่าเนี่ย แต่ว่า โยมเนี่ยก็ภูมิใจในครอบครัวอยู่ ภูมิใจในลูกสาว ภูมิใจในลูกเขยอยู่ว่า ครอบครัวอบอุ่น นะก็เลยถามไปว่าแล้วที่ครอบครัวอบอุ่น เพราะมีศีลไหมล่ะ ก็เพราะมีศีล เขาไม่ได้ไปประกาศแต่ว่าชีวิตนะมันอยู่ในกรอบนะอยู่ในกรอบของศีลห้านี่แหละ นะอยู่ในกรอบของศีลห้า อย่างไร ก็การพนันก็ไม่เล่น กินเหล้ากินเบียร์ก็บ่กิน เล่นการพนันก็บ่เล่นแล้วก็ มีสามีมีภรรยาก็เฮ็ดงานนำกัน ก็บ่ไป นอกใจไปมีกิ๊กมีสู่ ครอบครัวมันก็อบอุ่นทำงานก็เก็บเงิน บ่ได้มาก แต่ก็ พอได้ใช้ นะบ่ได้เดือดร้อนอีหยัง ในชีวิต อาตมา ก็เกือบสิเว้าต่อบ่ได้เว้า เพราะว่านี่เห็นบ่เนี่ยครอบครัวอบอุ่นจังซี่ ใส่เงินจักล้านซื้อเอาได้ จริงๆนะจริงๆนะโยมนะ ครอบครัวอบอุ่นเนี่ยมันใช้เงินซื้อเอาไม่ได้นะแต่มันอยู่ที่สามัญสำนึกของคน ที่เว้านี่ก็กำลังสิบอกว่าก็บ่แม่นเป็นอย่างสั้นทั้งเบิด ก็บ่ว่ามาย่อง ลูกหลานแต่ว่ามันเป็นตัวอย่าง นะ น้องสะใภ้เขาพูดเองว่า อย่าไปเว้าถึงศีลธรรม แต่ตัวเองก็ได้ภาคภูมิใจลูกสาวของตัวเองว่าเฮ้ยเขาเป็นเด็กมีศีลนะ เป็นเด็กไม่มีอบายมุข ทั้งลูกสาวลูกเขย เราเห็นไหมล่ะ เราก็ชี้ให้เบิ่งว่าเนี่ยมันเป็นตัวอย่างว่า จริงๆแล้ว ยุคใดสมัยใดก็สร้าง ถ้าอยู่ในศีลในธรรมนะ บ่เดือดเนื้อร้อนใจหรอก แต่เราก็เห็นเนี่ยเป็นข่าวเป็นข่าวเนี่ยอาตมาก็ไม่อยากจะพูด ก็พูดก็ได้ก็เป็นข่าวเนี่ย ไปออกรายการทีวีดังก็ไปโกหก สุดท้ายแล้วออกทีวีเสร็จก็ค่อยมาสารภาพ เราก็เคยได้ยินเนาะคนโกหกไม่ทำบาปอย่างอื่นไม่มีแล้วดูสิทำบาปไหมล่ะ นะ ไปเป็นชู้กับภรรยาชาวบ้าน แต่พอรู้ว่าอ้าว ผู้หญิง จดทะเบียนกับผู้ชาย ผู้ชายที่เป็นสามีถูกต้องตามกฎหมายเขาจะฟ้องร้องเอาก็ทำไงต่อ ก็ต้องยอม ไปขอขมาไปกราบเขา เพื่อไม่ให้เขาฟ้องร้อง อาตมาก็ว่าก็ดีดี นะผู้ที่เป็นสามีก็ให้อภัยซะ นะแต่ว่า อันนี้ความคิดส่วนตัวนะโยมนะ อย่าหาว่าอาตมาอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าโทษทีนะ สำหรับผู้หญิงดีๆนะถ้าเป็นผู้หญิงอย่างนี้ก็อย่าเอาทำพันเลยโยม นะทิ้งด้วยเลย <laughs> โอ้ยทำไมอาตมาพูดอย่างนี้ เอาก็พันไม่ดีอ่ะพันอย่างนี้เอาไปเป็นแม่ของลูกไม่ดีหรอก นิสัยไม่ดีนะ ก็โทษทีก็โทษอีกทีนึงว่าสำหรับผู้หญิงดีๆนะ ก็อย่าหาว่าพระปากคอร้อร้ายเลย ไปเที่ยวยุยงส่งเสริมอย่างนั้น คือเราพูดกันตามเนื้อผ้าเฉพาะบุคคลเฉพาะที่เป็นข่าว โดยความรู้สึกของเราเราก็มองว่าเอ้ยอย่างนี้มัน ไม่ได้หรอกไม่ได้มาตรฐาน แต่ก็ต้องพูดอีกคำหนึ่งว่าสังคมเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ค่อยมีมาตรฐานหรอก ถ้าจะพูดไปนะก็ไม่มีมาตรฐาน แต่ไม่มีมาตรฐาน ถ้าอยู่เย็นเป็นสุขก็อยู่ไปแต่ว่าดูแล้วเนี่ย มันจะติดนิสัยไหมคนบางคน คนบางคนเป็นนิสัยนะ นิสัยก็เป็นกิเลสนั่นแหละที่มันเข้าไปถึงกมลสันดานแล้ว นะคือกิเลสเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสนะว่า การที่จะ ให้เราเป็นคน ดี อย่างหนึ่งเลยคือให้ระมัดระวัง ภาษาที่ท่านใช้เป็นวิชาการท่านเรียกว่าสังวรระวัง สังวรระวังก็แปลว่า อยู่ใกล้สิ่งไหนที่มันจะทำให้เราเนี่ย ไป ทำไม่ดีได้ นะคนทำงานอยู่กับเงินเนี่ยอยู่ใกล้เงินเนี่ย จะระมัดระวังยังไง ดูแลตัวเองยังไง ควบคุมความโลภยังไง ที่ไม่ให้มันไปทำผิดนี่คนทำงานอยู่กับเงินนะ หรือคนทำงานอยู่กับอะไรก็แล้วแต่ นะ เราก็ไม่ได้บอกว่าคนเนี่ยจะมี จิตใจแย่จิตใจชั่วร้ายไปทั้งหมดนะจิตใจมีความโลภ หรือจิตใจที่มักมากในกามไปซะทุกคน แต่ถ้าขาดการสำรวมระวังเนี่ย นะที่เหตุเกิดทั้งหลายนี่ส่วนมากก็คือการสำรวมระวัง นะไป ทำงานอยู่ใกล้ชิด กับสามีคนอื่นกับภรรยาคนอื่น อันนี้เป็นเพื่อน โอ้ฟังเล่าแล้วยิ่งน่าเจ็บปวดนะ ผู้ชายคนนี้พูดในรายการเนี่ยพูดถึงขั้นว่า ภรรยาคนก่อนนะ ของคุณนะ เมียคนก่อนของเจ้านะ ก็เขาก็ แม้อาตมาพูดมันไม่ค่อยดี คือภรรยาคนก่อนของผู้ชายคนนี้ เขาก็ได้ เป็นเมีย แล้วเมียคนนี้อีก เอ๊ะ มีกรรมมีเวรอะไรเนาะนี่เนาะ คือแค่ฟังอย่างนี้ถ้าเป็นหนังจีนนี่ รับรองเลยว่า นะ10 ปีแก้แค้นก็ไม่หาย <laughs> ถ้าเป็นหนังจีนนะ แต่ถ้าเป็นความจริงเนี่ย เสียสละโยมชำระล้างออกไปเลยปล่อยไปเลย นะปล่อยไปแล้วเราจะสบายใจ นะจริงๆแล้วไปเสียดาย คนมีพฤติกรรมไม่ดีเนี่ย เสียดายไม่ถูกนะ แต่ถ้าเป็นคนดีเนี่ย เรา เสียดายเสียใจหรือไปทำอะไรกับคนไม่ดีกับคนดีเนี่ย นั่นแหละ ท่านให้สำนึกเลยว่าโอ้คนไม่ดีเนี่ยคือไปทำอะไรกับคน ไปทำอะไรกับคนดีเนี่ยมันบาปมาก ถ้าเขาเป็นคนดีแล้วเราไปทำอะไรกับเขาแต่ไม่ได้บอกว่าเอ้ยนี่เป็นคนชั่วก็ไปทำอะไรก็ไม่ต้องกลัวบาปไม่ใช่ ทำกับสัตว์ก็ยังบาปเลย ไปเบียดเบียนสัตว์นี่ผู้เจ้าก็บอกว่าเป็นบาปเบียดเบียนคนก็บาปเอาเป็นว่าก็ ก็ไม่เบียดเบียนนั่นแหละจะคนดีคนชั่ว เราก็ ระมัดระวังนั่นแหละอย่าไปเบียดเบียนอย่าไปอาฆาตพยาบาท นั่นแหละเราจะสมบูรณ์แบบ <laughs> จะเป็นคนสมบูรณ์แบบก็คือคนไม่อาฆาตพยาบาทใครจะทำร้ายทำลายเรา จะทำให้เราเก็บเราแค้นขนาดไหนถ้าเราให้อภัยได้ มันก็ แหมดีนะดีต่อใจดีต่อจิตวิญญาณ แต่เดี๋ยวนี้คนทุกวันนี้มันก็ ใช้ธรรมะ ก็ได้ แต่กฎหมายก็มีไว้คุ้มครองคนดีนะ ก็แล้วแต่นะไอ้นั้นก็แล้วแต่แต่นี่มาพูดในเชิงธรรมะ นะก็แวะไปใช่ไหมว่านั่นแหละก็เดือดร้อนใจ ก็ทุกข์ ทำให้คนอื่น เสียอกเสียใจเนี่ย คนบางทีมันก็ไม่กลัวบาป นะไปหลอกลวงคนเอาเงินเอาทองนี่เห็นไหม นะตอนนี้ก็ชัก จะวิปฏิสารหรือเปล่า นะจะเดือดเนื้อร้อนใจไหมล่ะกำลังจะถูกตรวจสอบ กำลังจะถูกตรวจว่าเสียภาษีอะไรยังไงไหม อันนี้ก็คือการ ภาษานี่เขาเอ่นว่าโอหัง บ่สังวรระวังนั่นล่ะ บ่ระมัดระวังบ่เงียบเงียบบ่เจียมเจียม จริงๆคนเราเนี่ยถ้าภาษาวิชาการอย่างนี้เขาเรียกว่าอ่อนน้อมถ่อมตน คนเราเนี่ยจะถูกจะผิด อ่อนน้อมถ่อมตนไว้ ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ย ได้รับความ เห็นอกเห็นใจ นะแต่ถ้า อหังการมมังการนี่หลวงปู่พุทธทาสชอบใช้นะ ถ้าอหังการมมังการเนี่ย แปลว่าไงเนาะอหังการมมังการ ถ้าอหังการมมังการเนี่ย ก็จะ โดนอัดนะ โดนอัดโดน ใส่จนยุบลงไปเลยนะเห็นไหม นะเพราะนั้นเนี่ยพระเจ้าตรัสไว้แล้วว่าข้อที่หนึ่งเลยถ้ามีศีลนี่คือ จะไม่เดือดเนื้อร้อนใจหรืออวิปปิสารแต่ถ้า ไม่มีศีลนี่นะความทุกข์เดือดเนื้อร้อนใจต่างๆจะตามมาแต่คนจะไม่มองในมุมนี้เท่านั้นแหละ คือคนนี่เกิดเหตุเกิดเรื่องราวต่างๆเนี่ยไม่มองว่ามันมีเหตุมาจากอะไรหรือท่านเรียก วิชาการว่าสมุทัย ที่เกิดกับชีวิตของเราหลายๆอย่าง มันมีสมุทัยมันมีเหตุ มันจึงเกิด นะ แต่ไม่มองหาเหตุ ไปมองว่าใครมาทำ นะใครมาด่าเราใครมาว่าเรา ใครมาขัดขวางลาภเราใครมาเปิดโปงว่าเรา นะ เป็นหมอผี นะกำลังหลอกลวงคนกำลังหลอกลวง FC อย่างนี้ใช่ไหม นะก็ไปด่าไปว่าเขาแต่ไม่มองมาที่ตัวเรา โอ้ เราน่าจะพอแล้วนะเราน่าจะระมัดระวังเราน่าจะหยุดนะ เพราะ ยิ่งทำอะไรผิดไปแล้วจนศาลตัดสินแล้วเนี่ย ยิ่งไปไม่อ่อมน้อมถ่อมตนเนี่ย มันจะเจอหนัก ทนายเขาก็เตือนอาตมาก็เตือนอีก แต่ถ้าอ่อนน้อมถ่อมตนนี่อาตมาพูดบ่อยแต่อาตมาพูดไม่ได้ไปว่าบุคคล มาพูดให้เห็นว่าเอ้ย ธรรมะนี่คือ มันไม่ใช่มุมธรรมะนั่นนะ มุมธรรมะนี่จะต้องสำรวมระวังนะจะต้องอ่อนน้อมถ่อมตนนะจะผิดจะถูกไม่เกี่ยว แต่ต้อง ถ้าสำรวมระวังไว้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ ได้รับการเห็นอกเห็นใจ จากประหารชีวิตก็จะเหลือติดคุก ไม่กี่ปี <laughs> นะหรือบางทีศาลฎีกายกฟ้องไปเลยเหมือนกับ อดีตนายกรัฐมนตรีบางคน โอ้โหอิทธิฤทธิ์อิทธิเดชไม่ธรรมดานะ อิทธิฤทธิ์ใครก็ไม่รู้เนาะเอ๊ะทำไมมาลงตรงนี้ล่ะ